ยวแฟนคลับคุณสุภาพรยมนาท่านคะเป็นผู้หญิงยังดีกว่าเป็นกระเทยนะคะสาธุค่ะเอาดีรู้จักมองโลกในแง่ดี หลายท่านก็ดูจะชื่นใจ ถูกแล้วละ นะ เป็นผู้หญิงก็ดีกว่าเป็นกระเทยถูกแล้ว แล้วถ้าเป็นผู้หญิงที่มารู้ธรรมะด้วยยิ่งดีกว่าผู้หญิงที่ไม่รู้ธรรมะเข้าใจไหม เป็นผู้หญิงเราได้มีโอกาสมารู้ธรรมะนี่แหละสุดยอดที่สุดแล้วล่ะนะรีบปฏิบัติให้ถูกต้องรีบชำระกิเลสความอยาก ความกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยากนั่นแหละแล้วก็รีบช่วยเหลือผู้อื่น เราก็จะได้ลักษณะของปุริสภาวะลักษณะความเข้มแข็งความพ้นทุกข์ในชาตินี้เลย นะได้ความผาสุกความพ้นทุกข์ ความเข้มแข็ง นะ ความแข็งแกร่งที่เราไม่เป็นทาสของกิเลสตัณหาความอยาก นะไม่เป็น เบี้ยล่างของกิเลส นะ อันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละนะเราก็จะเข้มแข็งเหนือทุกข์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็จะช่วยคนอื่นให้พ้นทุกข์นี่เพ่งเพียรชำระกิเลสไปช่วยให้คนพ้นทุกข์ไป นะ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ชาตินี้จิตก็จะเข้มแข็งเป็นปุริสภาวะเป็นลักษณะของผู้ชายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะผู้ชายก็เหมือนกันถ้ารีบชำระกิเลสแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นก็จะมีความเข้มแข็งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ผู้ชายก็จะได้ร่างผู้ชายไปเรื่อยๆส่วนผู้หญิงก็เช่นเดียวกันผู้หญิงก็จะ ถึงเวลาเขาจะเปลี่ยนเองของเขาเราไม่ต้องไปอยากหรอกไม่ต้องไปอยากให้มันทุกข์ใจถ้าไปอยากบางทีมันซ้อนกลับมันตีกลับ แต่เรารู้ว่าอย่างน้อยเราเอาอยากหมดกิเลสอยากพ้นทุกข์นี่แหละอยากช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็ภาคเปลี่ยนปฏิบัติ ได้เท่าไหร่พอใจเท่านั้น เริ่มจะเปลี่ยนเองเมื่อถึงเวลาเขาจะเปลี่ยนของเขาเองอย่างพอเหมาะพอดี นะก็จะเปลี่ยน ร่างได้ <coughs> จริงๆเปลี่ยนใจนี่แหละเร็วที่สุดเลยไม่ต้องรอนะเปลี่ยนใจเรา ให้เป็นใจที่เป็นปุริสภาวะให้พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับ แล้วก็มีคุณค่าช่วยเหลือผู้อื่นไป นะนั่นแหละมีค่าที่สุดในโลกแล้ว นะ สรุปเป็นผู้หญิงก็ดีกว่าผู้ชาย นะไม่ใช่นะเป็นผู้หญิงก็ดีกว่าเป็นกระเทย <laughs> ตามนี่แหละนะเป็นผู้หญิงก็ดีกว่าเป็นกระเทยนะ แล้วเป็นผู้หญิงที่มาพบธรรมะแท้ ที่พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้ชำระกิเลสได้ช่วยเหลือผู้อื่นได้นี่แหละสานพลังกันพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์อย่างนี้ชำระกิเลสอย่างนี้ช่วยเหลือผู้อื่นอย่างนี้ นี่แหละดีกว่าผู้หญิงที่ไม่มีโอกาสพบธรรมะเลยนี่ก็จะยิ่งทุกข์หนักเข้าไปใหญ่ หน้าของเราก็จะพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับอันนี้ดีกว่าเยอะเลย ภาคเปลี่ยนปฏิบัติไปให้พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับ หน้า แต่ไม่ต้องไปน้อยใจอะไรมันเป็นไปแล้วก็เป็นไปแล้วนะมีแต่นี่แหละเรามาพบธรรมะนี่มันดีแล้ว นะก็ปฏิบัติให้ พ้นทุกข์ไปเรื่อยๆให้ลดกิเลสไปเรื่อยๆให้ ช่วยเหลือผู้อื่นได้ขึ้นไปเรื่อยๆนี่แหละ มันจะดีไปข้างหน้าข้างหน้าเรื่อยๆเองนะ YouTube หมอเขียวทีวี คุณแอนอันโนน นะช่วงวันนี้ช่วงบ่าย มือถือรวนค่ะเลยเปลี่ยนเครื่องยินดีรับวิบากร้ายค่ะเอา <laughs> ก็รับเท่าไหร่หมดเท่านั้นนะทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาตินะ Facebook กิจกรรมหมอเขียวพวท นะ คุณแต๋วไม้สวน กราบคารวะอาจารย์หมอ ที่เคารพค่ะ เจริญธรรมจิตอาสาและหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ขอส่งกำลังใจไปให้อาจารย์และจิตอาสาทุกท่านเกี่ยวข้าวนะคะกราบสาธุค่ะขอบคุณ แชทซูม คุณกิตติ รบกวนถามว่าต้องเตรียมตัวรับวิบากยังไงบ้าง แฟนกลับไปรับมรดกเพราะไม่รู้ว่าเป็นทรัพย์ที่เขาควรได้ตามกุศล มากหรือน้อยขนาดไหนครับว่างั้น เอ้าก็ ไม่เป็นไรนะครับเหตุปัจจัยมา ก็เหตุปัจจัยให้ต้องกลับไปรับก็ไปรับได้นะถ้ามันเป็นมรดกที่ควรได้ตามกุศล คือเราไม่ไปแย่งชิงอะไรกับใครนะเหตุปัจจัยที่ต้องให้ได้รับ ก็ไปรับก็ดีแล้วนี่ก็เอามาใช้ประโยชน์ไม่มีปัญหาอะไรหรอก นะ ที่จะต้องเตรียมรับวิบากก็อย่าโลภเท่านั้นเอง <laughs> นะอย่าโลภอย่าไปอยากได้นู่นได้นี่ แล้วก็โอ้โหกลัวจะไม่ได้ตามที่อยาก นะจนไปทำไม่ดีแต่ทุกเรื่องนี่มันก็ไม่เข้าท่านะก็ชำระกิเลสไปเรื่อยๆนะวิธีเตรียมรับวิบากคือชำระกิเลสไปเรื่อยๆชำระความอยากไปเรื่อยๆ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 ทำความดีไปเรื่อยๆนะมันก็จะเป็นวิบากดีที่ดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไป ร้ายเข้ามาเราก็จะไม่ทุกข์นะส่วนเรื่องของการรับมรดกก็ดูนะ ดูเอาตามความเหมาะสมนั่นแหละนะให้มันเกิดความยุติธรรมขึ้น แล้วก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ นะที่สุดต่อตนเองต่อผู้อื่น นะอะไรจำเป็นต้องใช้ก็ใช้ ไม่จำเป็นต้องใช้เราก็อย่าไปใช้ นะแล้วก็ดูที่จะใช้ ทรัพย์สมบัตินั้นให้มันเป็นประโยชน์ที่สุด อย่าไปแย่งชิงอะไรแบบโอ้โหทะเลาะเบาะแว้งกันมันไม่ดี นะก็ทำให้มันเหมาะมันควรนั่นแหละนะ ใครควรได้อะไรแค่ไหนอย่างไรก็ตามเหตุการณ์นั้นก็ให้ยุติธรรมไปตามนั้นดีที่สุด เอาละ นะวันนี้ก็พอสมควรเนาะ อ่านอะไรบางอย่างให้ฟังเติมเต็มเข้าไป น่าจะได้รู้ทิศทางของชีวิตเนาะว่าจะไปทางไหน อ้าวรายการธรรมะพาพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน